เออสวัสดีท่านนะครับอยู่กับช่อง ไอ่เฟมีซีนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะครับแบบ Grow a Garden นะครับ อะไรครับเนี่ย อันนี้สวนใครเนี่ยไหนดูหน่อยดิ คุณโอสวนใครก็ไม่รู้มันกดได้ไหนก็ได้ยังดี ผมก็เล่นจะเล่น Grow a Garden ใน add มาเลยนะครับ คือไปดูคลิปก่อนนะครับคลิปนี้ผมไม่บอกอะนี่สวนเพื่อนผมนะครับนี่ นี่กดนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วที่แอดแอดเพื่อนผมมาก็ add มานะครับ ส่วนเพื่อนผมก็โอ้โห ก็จนๆอยู่ มีกระต่ายมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ มีโอ้โห สวนใครวะน่ะ เบิ่มเบิ่มคลือคลือจัง อืมเกะจุโม ทุกคนครับ เออทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกัน จะบอกทีด้วยแล้วทุกคนอยู่บออะไรกัน ผมอาจเอ่อทุกคนผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะลงคลิปตอนเย็นอย่างเดียวตอนเช้าไม่ได้ลงนะครับ ตอนเช้าไปโรงเรียนนะก็ เช้าก็ birthday อะไรแล้วอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ เรื่องไอ้ทุกคนใช้คนแบบ แบบ เนี่ย เดี๋ยวผมจะแจก บอกฟุตบอก ใช้เซตนี้ครับนี่ ใช้อยู่งามแผน แล้วก็ เข้ากระเป๋าอยู่นะที เนี่ย เมล็ดอย่างครั้งที่แล้วก็ยังเยอะอยู่นะ ทุกคนอยากให้ผมเล่นแมวโกวการ์เด้นใช่ไหมครับ ถ้า อาจจะมีคลิปเล่น Free Fire ครับแต่คลิปมันยาวยาวมากด้วย กลับส่วนเดิมแป๊บนึง นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย จะอาจจะรกๆหน่อยนะถ้ารกส่วนรกก็ขออภัยด้วยครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรใหญ่ขนาดนั้น สวนเป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ สวนผมมันลือลือผิดปกติ โอ้ย มะเขือเทศติดอะไรเนี่ย มะเขือเทศอาติดมะเขือเทศ มะกุเทศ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  ค่ะทุกคนครับ ใครที่รู้ว่า ผมมองผมโทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้มันเข้าในมีซีได้แต่มันเข้าแต่มันเข้าแบบ Grow a Garden ไม่ได้ นะครับเออ Grow a Garden เมื่อคืนเขาแจกอะไร ก็แจกอะไรก็ก็พูดบอกกันได้นะครับ เออ เออ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร ทักมาบอกมาได้เลย เอ๊ะก็เยอะเกินนะ เดี๋ยวเราให้มันติดเกมเมอร์นะ เออถ้าเราจะมาต่อนะทุกคนอยากสอนหาอะไรใน เอ็ม ซี ก็ ก็บอกได้นะ แต่ผมใครมีถุงเงินก็ใน เอ็ม ซี ก็ขอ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 สองอันนะครับ แล้วผมขาดอีกสองอันจะได้ไปครับอันนั้นนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันอย่าอย่าเพิ่ง บ๊ายบายครับ